สวัสดีครับ วันนี้เราได้คำถามนะครับมาว่าสาวผิวแห้งแล้วก็มีรอยสิวบริเวณหน้าแก้มแต่งหน้ายังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับจะใช้เป็นสเปรย์ Fix นะครับในการเตรียมผิว หลังจากนั้นนะครับจะใช้เป็น Dior นะครับ รุ่น Backstage นะครับที่มันเป็น primer ในตัวด้วยนะครับ หลังจากนั้น นะครับเราจะใช้วิธีการใช้แปรงนะครับหน้าแบรนด์แบบนี้ ในการลงไปที่บริเวณผิว ของลูกค้านะครับแบบนี้นะครับ ให้ทั่วเลยนะครับ เริ่มจากตรงหน้าแก้มนะครับ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นเป็นการ reboot ให้หน้ามีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาแต่งหน้าจะได้ติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะ หลังจากนั้นนะครับก็ได้ไปบริเวณหน้าผากแบบนี้นะครับ แล้วก็ ร่องแก้มร่องจมูกนะครับตรงไหน ไม่ทั่วก็ค่อยๆเบลนให้ทั่วแบบนี้นะครับ พอลงหน้าแล้วนะครับ อย่าลืมลงคอด้วยนะครับ เราจะค่อยๆเบลนนะครับ ตัวที่เป็น primer ตัวเมื่อกี้นะครับ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นมาที่ใบหน้าแล้วก็ลำคอด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาแต่งหน้า ถ้าเราลงแค่หน้าอย่างเงี้ยครับ จะติด รองพื้นหรือเครื่องสำอางจะติดแค่บริเวณหน้า แต่ถ้าเราลงคอด้วย เวลาเราแต่งหน้าปุ๊บอย่างเงี้ยครับ สีก็จะสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับแบงค์จะใช้ลิปบาล์มนะครับบำรุงบริเวณริมฝีปากนะครับ ทุกครั้งก่อนแต่งหน้า เราจะต้องบำรุงให้ริมฝีปากนะครับ มีความชุ่มชื้นซะก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทำขั้นตอนอื่นนะครับ เพราะว่าบางคน ริมฝีปากที่ทานน้ำน้อยหรือแบบผิวแห้งเงี้ยครับ จะเจอปัญหาค่อนข้างเยอะตรงที่ว่าริมฝีปากจะเป็นขุยง่ายนะครับ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างนะครับ มันจะใช้ primer ของ Smashbox นะครับ รุ่น Photo Finish นะครับ ช่วยในการที่จะเบลอรูขุมขนต่างๆนะครับ อย่างน้องนางแบบนะครับ มีบริเวณที่หน้าแก้มนะครับ จะเป็นรอยสิว แล้วก็เป็นคนที่รูขุมขนกว้างนิดนึงนะครับ แต่ปกติน้องเป็นคนหน้าแห้งถึงหน้าปกตินะครับ ซึ่งโดยปกติเนาะคนที่มีปัญหา เรื่องรูขุมขนกว้างเนี่ยจะเป็นปัญหาสำหรับคนหน้ามันซะส่วนใหญ่ แต่ว่าบางคนก็ไม่เสมอไปนะครับ บางคนผิวแห้ง รูขุมขนกว้างก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็เราก็จะใช้วิธีการลง primer ในการแก้ไขปัญหานะครับ อย่างที่บอกเลย บริเวณหน้าแก้มที่เป็นปัญหาเราก็จะลงเยอะหน่อยนะครับ ส่วนบริเวณไหนที่ไม่มีปัญหาเราจะลงบางๆนะครับ แต่เคล็ดลับของการ primer ก็คือว่า ไม่ใช่ลงเฉพาะจุดนะครับ เราจะลงตรงไหนที่มีปัญหา ลงตรงนั้นให้มันมี ปริมาณที่เยอะนิดนึงนะครับ ส่วนบริเวณไหนที่ไม่มีปัญหา เราจะใช้เศษที่อยู่ตามแปรงเนี่ยครับ ค่อยๆเกลี่ยให้ทั่วใบหน้าแบบนี้นะครับ ลำคอด้วยเช่นกันนะครับ ก็เกลี่ยด้วยเช่นกันครับ